กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนี่ครับ ท่านผู้ชมเคยไปดูหมอหรือเปล่าเนี่ยครับ เขาก็เรียกว่าหมอดูคู่หมอเดาอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยครับผมเองก็เคยดูเล่นๆกับเพื่อนนะครับตอนประถมอ่ะเพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูดูลายมือเป็นเนี่ยเอามือประกบกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเส้นเนี้ยเฮ้ยมันเป็นเรือ เอาจริงดิ มันเป็นเรือนู่นนี่นั่นมีวาสนาอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ มึงไปเรียนมาจากไหนเนี่ย โอเคผมก็คิดว่าเพื่อนมันคงดูมั่วๆนะครับ วันนี้ผมเองก็ได้โพสต์ถามลงไปใน Facebook ด้วยนะครับ ว่าเคยไปดูหมอหรือเปล่าและรู้สึกยังไงนะครับส่วนใหญ่ก็จะออกไปทางแบบว่า ดูกลางๆนะครับหมอดูคู่หมอเดาบ้างบางคนแม่นมากไปดูอย่างนั้นแม่นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นนะครับ ท่านผู้ชมล่ะ ไปดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ย เป็นเรื่องแต่งนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม จริง เรื่องแต่งแหละผมแต่งตะกี้เลย โอเคก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ ผมเชื่อในเรื่องหมอดูนะ และก็เชื่อในเรื่องพวกภพภูมิพวก ไสยศาสตร์เลยอะประมาณนั้นเลยก็ได้ ผมเคยเจอหมอแม่นๆขนาดที่ว่าสมมุติผมมีปัญหาในชีวิตอะไรบางอย่าง เขามาเจอหน้าผมปั๊บเขารู้ว่าสมมุติว่า ฟันฟานไม่สบาย หมอเขาถามเนี่ย ใครชื่อฟันฟาน อันนี้คือที่ผมรู้จักที่ผมเห็นนะหลายๆคนคงรู้แหละคือนี่ผมเชื่อมากแล้วแบบ ของแกนี่ของจริง จริงแบบ นายทะเบียนอะประมาณนั้นที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับก็คือเมื่อครั้งหนึ่งที่ผมได้ไปดูดวง ท่านผู้ชมคิดว่าหมอดูส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปรากฏกายอยู่ที่ไหนเนี่ยครับจะเป็น NPC อยู่สถานที่ไหน ที่เราจะเข้าไป รับ quest ไปทำ quest อะไรเนี่ยใช่นะครับในวัด ส่วนหมอดูที่ว่า อาจจะดูดีหน่อยเนี่ยอาจจะมีสำนักหรือว่าอาจจะมีสถานที่เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องหมอดูเทพๆนะครับเพราะมันเป็นเหตุการณ์เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วสมัยที่ผมทำงานอยู่ร้านเนื้อย่างเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟบ้างยกเตาบ้างเนี่ยแน่นอนว่าเด็กเสิร์ฟมันไม่มีปัญญาไปหาหมอดูที่แบบว่า มีสำนักอะไรหรอกเนี่ยมันก็ หัวหกก้นขวิดมันทำมาหากินของมันไปวันๆนะครับร้านเนื้อย่างแห่งหนึ่งในบุรีรัมย์นะครับตอนนั้นผมย้ายมาบุรีรัมย์แล้วไม่ได้อยู่ชัยภูมิแล้ว แก่นแก่นอะไรสักอย่างเนี่ย น่าจะรู้นะใครอยู่บุรีรัมย์น่าจะรู้นะ มันอยู่ถนนเส้นเดียวกับที่มีตึกร้างอ่ะ ใครอยู่บุรีรัมย์ผมว่ารู้ <laughs> นั่นแหละมันจะมีทุกวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยผมจำไม่ได้ มันจะมีคลองถมมาตั้งข้างๆร้านเว้ย แล้วผมก็ไปเดินคลองถม แล้วผมก็ได้ยินเสียงเรียก หนุ่มหนุ่ม กู หนุ่มมานี่ ใช่ ประสบการณ์หมอดูหมอครั้งแรกของผม เกิดที่ตลาดคลองถม <laughs> เขาแบบว่าหนุ่มนั่นแหละอ่ะเนี่ยลำบากเรื่องเงินอยู่ใช่ไหม ชุด แก่นปุ๊บเนื้อย่างนี่ครับ ผมเป็นเด็กเสิร์ฟ ผมเป็นเด็กเตาอ่ะ คิดว่าผมมีปัญหาเรื่องเงินไหม มี <laughs> ถ้ากูไม่มีปัญหาเรื่องเงินกูจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟทำไมเนี่ยผมก็เดินเข้าไปนะครับ ผมใช่ไหม หนุ่มมาแหละเอามือมาดิ ดึงมือไปแบบนี้ <laughs> ดึงมือผมไปแบบนี้ คลึงไม่รู้คลึงทำไม ผมก็แบบ เชื่อเดี๋ยวเข้างานสายเนี่ยครับหมอครับผม หมอแม่งแม่นว่ะผมไม่มีเงินจริงๆผมขัดสนเรื่องเงินจริงๆ ผมเป็นเด็กเสิร์ฟ ค่าดูหมอ99 199 299ผมไม่มี หมอไม่ต้องมาเสียเวลาผมหรอกเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำงานสายหมอแม่ง คลึง39หมอแม่งขอ39เฮ้ยเอาจริงดิ ดูลายนิ้วมือ39 บาท ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับหมอดูตามตลาดคลองถมอ่ะ จริงแล้วผมเจอราคานี้จริงๆ39 บาทการดูหมอการดูลายนิ้วมือครั้งแรกของผม ที่ตลาดคลองถม ด้วยค่าครู39 บาท โอเค เอาไงเอากันวะผมก็ไปนั่งนะครับนั่งเสร็จปั๊บแกก็ดู ตอนดูแกจะถาม แล้วแกก็จะพูดโคตรเร็วอะผม จำไม่ได้ทุกข้อนะครับคือแบบ เร็วแบบเดือนนั้นเดือนนี้มันจะเป็นงี้นะนู่นนี่นั่นจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุอย่างนั้นอย่างนี้นะ ต่อไปความรักจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ หมอแม่งมโนวะบอก <laughs> นี่มึงรู้ทุกอย่างจากมือสองมือกูนี่นะ ผมก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมก็จำไม่ได้หมดนะครับจำได้บางเรื่องบางอันที่มันแบบว่าอาจจะแม่นจริงๆนะครับหรืออาจจะไม่แม่นจริงๆไอ้ที่มัน พีคๆนะครับก็ประมาณว่า เดี๋ยวไม่นานนี่หนุ่ม จะเกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่คาดฝันนะอาจจะเจ็บที่แขนนะ ไม่แขนก็ข้อศอกนะ อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ถ้ากูรู้ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุกูจะทำเปล่า ถ้ารู้ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดเนี่ย เขาก็ไม่เรียกว่าไม่คาดฝันหรอก แต่เหี้ยถูก ผมทำงานไม่นานเนี่ย ไม่กี่เดือน มันจะมีช่วงหนึ่งที่ มันมีแมตช์ฟุตบอลนะครับแตะกันเลยเดียวเตะอยู่แต่ก่อนชื่อสนามไอโมบายนะตอนนี้เป็นสนามช้างไปแล้วนะครับก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตะกับอะไรประมาณนี้แล้วคนแม่งเยอะสัตว์ เยอะมากนะครับเยอะจัดผมที่เป็นเด็กเตานะครับเรื่องไม่ใช่เรื่องมากสิโลภมาก จากปกติอ่ะเราหิ้ว ข้างละเตานะครับพอแขกแม่งเยอะไม่ทัน เสิร์ฟเตาไม่ทันเนี่ยซัดมันข้างละสอง มีจังหวะหนึ่งยกขึ้น วางให้ลูกค้า ตรงข้อศอกผมแม่งลั่นดังกึด วันต่อมาบวมนี่ครับ เหยียดแขนไม่ได้อยู่ท่านี้ จากเคยเป็นเด็กฝรั่งที่ถูกพ่อ ทำพิธีเตะออกจากบ้านนะครับหลังจากอายุ18เสียศักดิ์ศรี แต่ก็ต้องทำอ่ะสมซานโทรหาพ่อโทรหาแม่นะครับให้มารับ พ่อกับแม่ที่เป็นหมอก็ตีรถมารับผมถึงบุรีรัมย์เลย นั่นแหละผมก็เลยได้ออกจากร้านเนื้อย่างไป อันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมคิดว่าตรงไม่ตรงมันก็บังเอิญ ส่วนที่เหลือก็เหมือนกับว่าเขาดูแป๊บเดียวเขาก็ดูออกนะ ฮะ ดวงน้องนี่ เจอแต่ของร้อนๆเนาะ ผมทำงานร้านเนื้อย่างอ่ะ ทำไมผมจะไม่เจอว่าของร้อนเนี่ย น้องอาจจะเจอ คนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวหน่อยนะ ลูกค้างี่เง่ามันก็มีอ่ะ ยังไงผมก็เจออ่ะ แต่ตอนนั้นผมไม่คิดอะไรนะผมคิดว่า เฮียหมอแม่งโคตรแม่น แล้วผมเพิ่งมานึกได้ตอนหลังนะครับอีกเรื่องนึงนี่ก็ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะครับตอนนั้นผมอายุ20ยังไม่21เลยมั้ย หมอบอกว่าฮันเน่ เสือผู้หญิงนะเราเนี่ย หมอรู้ได้ไงครับ
หมอรู้ได้ไงครับ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นแหม ผมที่เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยครับเงินก็ไม่มี สาวไหนจะมาชอบ เว้นแต่สาวเด็กเสิร์ฟด้วยกัน ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนจะไปเจอคู่แท้หมอเขาบอกช่วง24 25อันนี้ก็ไม่รู้นะครับอาจ จะตรงก็ได้นะครับเพราะว่าผมเจอกับหยงยีประมาณนั้นแหละ ต่อมาคือเรื่องอนาคตนะครับหมอก็บอกว่าน้องอาจจะ ทำงานวนไปเวียนมาอยู่แถวๆเนี้ยนะเคยร้องเพลงใช่ไหมเนี่ยใช่ครับเคยนั่นไงหมอว่าแล้วเคยเป็นนักร้อง ครับบอก <laughs> ถ้าผมเป็นนักร้องแล้วรุ่งเนี่ยผมคงไม่มาเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ ดวงน้องสักอายุ30นะอาจจะมีการเลื่อนขั้นในอาชีพการงานนะ อาจจะได้เป็นผู้จัดการไม่งั้นก็กัปตันในร้าน เนื้อย่างแห่งนี้ ที่อายุ30ผมได้เป็นกัปตันว่ะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อายุ30 อ่ะโอเคสรุปเนื้อเรื่องนะครับ หลังจากที่ผมแขนเดี้ยงไปไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปีว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เนื้อย่างแก่นปิด อยู่ตรง ถนนเส้นเดียวกับที่มีตึกร้างเนี่ย หายนะครับกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นแทนแล้วก็ กลายเป็นเหมือนถนนหนทางแทนเนี่ยปูไป ก็คิดดูถ้าผมไม่แขนเดี้ยงแล้วผมทำงานอยู่ที่นั่นต่อ แล้วเขายุบร้าน ผมคงตกงานนะครับก็ไม่รู้ว่าชีวิตชะตาชีวิตมันจะเป็นอะไรยังไง ก็ดีหน่อยที่แขนมันเดี้ยงนะครับก็เลยได้กลับมาอยู่บ้าน พอมาอยู่บ้านก็ไปทำนาทำไร่อย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวไว้ part ต่อไปนะครับแม่งนอกเรื่องอีกแล้วเนี่ย อ่ะเท่าที่เล่ามานะครับท่านผู้ชมคิดว่าการดูหมอครั้งแรกของผมที่ตลาดคลองถมโดยราคาค่าครู39 บาทมันเป็นยังไง แม่นไหมอย่างเงี้ย คิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับส่วนที่ใครไม่เคยไปดูที่แม่นๆอะไรอย่างงี้อยากจะแชร์นะครับก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เช่นกัน โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเย้